If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ลาสแตมป้าสื่อของอิตาลี รายงานข่าวว่าปืนใหญ่กำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวแพชู กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของสโมสรโตริโนเพื่อหวังเอาไปแทนที่ยูเรียนทิมเบอร์ที่บาดเจ็บหัวเข่าจนต้องพักยาวสำหรับแพชูในวัย 23 ปี เขาเคยเล่นกับยูเรียนทิมเบอร์ที่สโมสรอาแจกก่อนที่จะย้ายมาค้าแข่งกับโตริโนเมื่อช่วงฤดูกาลก่อน ทางทีมกระทิงหินตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้ราว 40 ล้านยูโร นักข่าวจากสกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าทีมโมนาโกใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงทางวาจาเกี่ยวกับค่าตัวของโฟลารินบาโลกุลกองหน้าของปืนใหญ่แล้ว ตอนนี้เหลือขั้นตอนพูดคุยในเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงิน ขณะที่เงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะ ทางทีมโมนาโกสามารถตกลงได้แล้ว ทางด้านดีแอตเลติกรายงานข่าวว่าทีมโมนาโกกับปืนใหญ่ยังคงอยู่ในการเจรจาเกี่ยวกับค่าตัวของบาโลกุล ซึ่งทางติอาโกสคูโรผู้อำนวยการกีฬาของโมนาโก มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเอดูการ์ดปา และการเจรจายังคงดำเนินต่อไป ดีแอตเลติกรายงานข่าวว่าปืนใหญ่กับโซเซียดัดกำลังเปิดฉากเจรจา เรื่องการยืมตัวเทียนี่ฟูลแบ็กวัย 26 ปีของปืนใหญ่ ทั้งสองสโมสรหวังว่าจะหาข้อตกลงร่วมกันได้ โดยทางเทียนี่ต้องการที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และการไปเล่นในลาลีกาของสเปนก็เป็นความท้าทายใหม่ ฟาบริกฮอว์กินนักข่าวจาก RMC รายงานข่าวว่ามีสโมสรจากลีกซาอุที่ไม่ระบุชื่อกำลังเจรจากับปืนใหญ่ เกี่ยวกับค่าตัวของนิโคลัสเปเป้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดของปีกขวาของปืนใหญ่ หลังปฏิเสธสัญญา 3 ปีของสโมสรเบซิกตัส ไรอันเทเลอร์นักข่าวจากเอ็กเพรสรายงานข่าวว่าอัลเอติฮัดสโมสรดังจากลีกซาอุได้เบนเป้าไปหามากินยอสกองหลังทีมชาติบราซิลของทีมปารีสแล้ว หลังจากทางปืนใหญ่ยืนกรานแล้วว่าจะไม่ปล่อยตัวกาเบรียลออกจากทีม ลูก้าเบนโดนี่นักข่าวจากสกายอิตาเลีย รายงานข่าวว่าคิโดเทเลอร์ฮาร์ตปีกดาวรุ่งทีมเยาวชนของปืนใหญ่กำลังเจรจาเพื่อย้ายไปร่วมทีมเอสโตเรียลสโมสรในลีกโปรตุเกสในรูปแบบสัญญาถาวร ซึ่งทางปืนใหญ่จะมีการใส่ส่วนแบ่งในอนาคตในการขายนักเตะเอาไว้ด้วย แฟนอุ่นใจปืนไม่คิดปล่อยกาเบรียลหลังทีมซาอุตามจีบ แบบนี้แฟนบอลของปืนใหญ่สบายใจไปเปราะหนึ่ง เมื่อรายงานล่าสุดเทปโรมาโนยืนยันข่าวว่า ปืนใหญ่ไม่มีแผนปล่อยตัวกาเบรียลในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ แม้ว่าทีมอัลอิติฮัดให้ความสนใจก็ตาม สำหรับกาเบรียลตกเป็นข่าวย้ายทีมและกระแสข่าวหนาหูขึ้น เมื่อเจ้าตัวตกเป็นตัวสำรองใน2นัดแรกของเกมลีก อย่างไรก็ตามเทพโรมาโน่รายงานข่าวว่าปืนใหญ่ไม่คิดจะปล่อยกองหลังทีมชาติบราซิลออกจากทีม และไม่แม้แต่ประเมินค่าตัวนักเตะด้วยซ้ำ กองหลังวัย 25 ปีลงเป็นตัวสำรองทั้ง2นัดที่ผ่านมา โดยนัดล่าสุดที่เอาชนะปราสาทเรือนแก้ว 1-0 เขาได้ลงสนามในช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกม เมื่อถูกถามว่าข่าวลือที่ทีมซาอุให้ความสนใจต่อกาเบรียลส่งผลต่อการตกเป็นสำรองหรือไม่ มิเกล อาเตต้าตอบว่าไม่ใช่เลย มันเกี่ยวกับเกมที่เราคาดหวังไว้ ที่ผมคาดหวังไว้ และวิธีที่ผมต้องการตั้งรับและเล่นเกมบุก และสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เขาลงสนามทั้งสองเกม ช่วยให้เราชนะทั้งสองเกม ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน ในวันนี้เขาทำได้ดีมาก เขาตั้งรับในเขตโทษได้อยู่หมัด ตอนลงสนามมา และเขาจะได้ลงสนามอีกหลายเกม แต่นี่ก็เป็นการตัดสินใจในบางครั้ง เธียรี่ อองรี ตำนานกองหน้าของปืนใหญ่ ออกมาชื่นชมมิเกล อาเตต้า ผู้จัดการทีมปืนใหญ่ ว่าเป็นผู้จัดการทีมที่มีแท็กติกยอดเยี่ยม พร้อมทั้งเปรียบเทียบว่าเขาคือมินิเป๊ป ทางอองรีได้มานั่งคุยกับเดวิดซีแมน อดีตเพื่อนร่วมทีม เขากล่าวว่า เขาเหมือนกับมินิเป๊ป ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เขาใส่เคล็ดลับบางอย่างของตัวเองลงไป อย่างที่คุณเห็นเขามีความแตกต่างอย่างมากในบางด้าน แต่แท็กติกแทบจะเหมือนกันเลย ฟูลแบ็กขยับเข้ามาด้านในปีกขึ้นสูง และชิดอยู่ริมเส้น มีนักเตะเบอร์ 10 อยู่2คน วิธีที่เขาพูดกับสื่อดีมาก ผมชอบทัศนคติของเขา การวางตัวของเขา วิธีการโค้ชวิธีที่นักเตะวางใจในตัวเขา ดังนั้นตอนนี้สิ่งเดียวที่ขาดหายไป คือการคว้าแชมป์ให้ได้ เอ็นเคเทียกองหน้าของปืนใหญ่ เชื่อว่าการทำงานหนักในการฝึกซ้อม จะทำให้เขาได้โอกาสในการลงสนาม หลังจากได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้ทีมปืนใหญ่ ในช่วง2เกมแรกของฤดูกาลนี้ เขากล่าวกับเทเลกราฟระบุว่า ผมพยายามฝึกซ้อม ราวกับสัตว์ป่าที่ปืนใหญ่เสมอ และทุ่มสุดตัวทุกครั้ง ไม่ว่าผมจะได้ลงสนามหรือไม่ก็ตาม นั่นคือความคิดที่ผมมี ผมฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ เพราะผมคิดว่าถ้าคุณฝึกซ้อมได้ดีตลอดเวลา มันจะสะท้อนให้เห็นในการแข่งขัน นั่นคือวิธีที่ผมมองฟุตบอลและชีวิตของผม คุณต้องพยายามพลิกสถานการณ์โดยการทำงานหนักและแสดงคุณภาพ นั่นคือความคิดที่ผมมีและโตมากับมันเสมอ ที่ที่ผมโตขึ้นมาการรู้สึกเสียใจกับตัวเองไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย นั่นคือคุณค่าและแรงจูงใจที่ครอบครัวของผมปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็ก ที่ที่ผมโตมาไม่มีใครสนใจว่าคุณจะอารมณ์เสีย มันไม่ทำให้คุณไปถึงจุดที่คุณต้องการได้ ดังนั้นผมคิดว่าการทำงานหนักจะทำให้ไปยังจุดหมายที่ต้องการได้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างแน่นอน เลอันโดทอสซาแนวรุกทีมชาติเบลเยียมกับช่วง 8 เดือนที่เขาย้ายมาอยู่กับปืนใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเขาสนุกกับทุกนาทีที่ลงสนามให้กับทีมปืนใหญ่ สำหรับทอสซาย้ายจากทีมไบรตันมาอยู่กับปืนใหญ่เมื่อเดือนมกราคม และเขาทำไป 10 แอสซิสต์ให้กับทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยความรู้สึกที่ดีในลอนดอนโคนี่และการมาถึงของดิแคมไรท์ยูเรียนทิมเบอร์และไคฮาเวิร์ตส์เขามั่นใจว่าปืนใหญ่จะสามารถท้าชิงแชมป์ลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ เขากล่าวว่า มันเป็นเหมือนกับครอบครัวมาก เมื่อคุณเข้าไปในตัวอาคาร ทุกคนจะดูแลคุณ คุณสามารถถามสิ่งที่คุณต้องการได้ และมันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก ดิแคมไรท์ยูเรียนทิมเบอร์ และไคฮาเวิร์ตส์ล้วนเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีม พวกเขานำบางสิ่งมาให้ และมีการแข่งขันอย่างเข้มข้นภายในทีม ดังนั้นทุกคนจะต้องอยู่ในระดับที่ดีที่สุดของตัวเอง มันเป็นกลุ่มนักเตะที่ดีมาก และเป็นเรื่องที่ดีที่มีพวกเขาอยู่ที่นี่ ดิแคมไรท์เป็นคนดีมากนับตั้งแต่วันแรกที่เขามาร่วมกับทีม ผมพยายามช่วยให้เขาปรับตัวตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรามีความสัมพันธ์ที่ดี เขาเป็นนักเตะระดับท็อป แต่ยังเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่จะพูดคุยด้วย และเราเข้ากันได้เป็นอย่างดี เขาสามารถช่วยเราได้ในแบบที่เราไม่เคยมีมาก่อน นักเตะทุกคนพอใจกับทีมในตอนนี้ เราต้องการที่จะชนะทุกเกม และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังแข่งขันเพื่อให้ได้มา ขุมกำลังของเรามีความลึกขึ้น และวิธีที่เราแข่งขัน ทุกคนต้องอยู่ในระดับที่ดีที่สุดของตัวเอง ไม่เช่นนั้น พวกเขาอาจจะไม่ได้ลงสนาม นั่นคือวิธีที่คุณมุ่งมั่น เพื่อความยิ่งใหญ่ เรามีกลุ่มที่ดีในตอนนี้ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่รวมถึงนอกสนามด้วย และนั่นช่วยได้มากในการทำผลงานร่วมกัน เราจะเพิ่มคุณภาพในส่วนต่างๆของเกมอย่างแน่นอน ผมรู้สึกว่าเราแข็งแกร่งขึ้น และแน่นอนว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่ยาวนาน รวมถึงการแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกด้วย นอกจากนี้เลอันโดทอสซายังพูดถึงมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ ในแง่ของแท็กติกแล้ว วิธีที่เขามองเกมน่าทึ่งมาก เขาเป็นนักมายากลในด้านแท็กติก ผมอยากจะบอกว่าเขาช่วยผมได้มากเกี่ยวกับวิธีขึ้นเกม พื้นที่ว่าง และวิธีเคลื่อนที่หากคุณลงสนามในตำแหน่งที่แตกต่างกัน